นะคะ วัดที่สี่หรือว่าวัดที่ห้าเนี่ย
วัดที่สี่ค่ะ
วัดที่สี่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะเรียกกุ้งกัน
วัดที่ <laughs> วัดที่สี่นะคะ ขณะนี้กองทัพมดกำ <laughs> มันเยอะจริงๆ สวยมากนะคะ วัดนี้ วัดที่สี่แล้วเนี่ย กองทัพบุญนะคะ คุณยายก็แข็งแรงมากเลย คุณยายเดินได้ สาธุ
นครจ้า
มาจากสกลนครคำชะโนดค่ะ มาแถวแถวคำชะโนดอุดรเลย เป็นมาสกลนครทางนั้นบอกว่าซั่น
น้ำไปถวายเซ่ซักเซ่ใส่เอาเซ่เอาบุญ
เอาเซบุญเซบุญ
มากับแม่ๆนะคะวันนี้
วัดนี้เป็นร้อยร้อยไร่ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่สวยงามมากด้วย สงบร่มเย็น เป็นตะบวชที่พามเนาะ นั่งเขาหมอแค่แม่อยู่ในป่า
เต้นได้แม่นบ่
กลางเต็นท์อยู่ในป่า เหมือนวัดนิเพ
เรียนถามนะเจ้าค่ะ อันนี้สถานที่วัดนี่มีกี่ไร่คะ
ไม่รู้โยมไม่ได้อยู่วัดนี้ แต่ว่าใหญ่ใหญ่
มาที่มาคือให้เฮานี่ล่ะ
เออ
มาช่วยงาน
น่าจะเป็นร้อยเลยสวยงามด้วย
โอ้ร้อยบ่มันอยู่เลยเลยก็ให้อย่างได้เนี่ย
ศรัทธาเยอะด้วยนะ
เออเอาลูกเขามาถูกเนี่ย
เออเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
เอาไปใจเราไป
โอ้ยกะยาเด้อย่างเร็วปิวแวงแวงไปกะยาเจ้าเด้อเจ้าเมื่อยเจ้าบ่เมื่อยข่อยเมื่อยเนาะ เอ
โอ้ไปบินบาตที่กันใหญ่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 
อย่างเร็วว่าซั่น
เอารถเขาไปบ่โอ้รถมาถึงเนาะ
แสวงบุญนะคะเนี่ย โอ้โห ข้างในยิ่งสวยนะ สวยมากเลยอ่ะ เออ นะคะ คุณแม่แม่ทั้งหลายช่วยกันหิ้วน้ำหิ้วของเข้าไปถวายพระ ส่วนตัวฉันไม่ไหวค่ะ ก็เลยเดินเดินเดิน แล้วก็เดิน เดิน โอ้โหสวยจังเลยจักบาทเนี่ยเถอะเนาะ สวยงามอลามตานะคะ ไปโลดผู้ใดไปก่อนเฮาไก่เพิ่นไปโลด เป็นป่านะคะทางนี้ ทางนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ